มันไม่ได้เป็นข่าว
เหรอผมไม่รู้เรื่องครับพี่ งั้นผมขอเข้าบ้านได้ก่อนไม่มีคนอยู่บ้านพี่
ใจเย็นครับใจเย็น เราด้วย
ครับ
ไปแล้ว บ้านเราอยู่
เนี่ยหลังเนี้ยพี่
บ้านอยู่ไหนครับ
ครับ ครับ ก็น้องมันขอซื้อแล้วตอนนี้ผมจะขายปืนแล้วตอนนี้ก็คือปืนผมลูกมันเหลือ ปืนผมเอง ใช่เนี่ยเขาที่ดูทะเบียนเลยพี่ ครับพอดีผมเลือดร้อนเงินปืนชื่อเมียพี่
นี่ภายในบ้านได้นะถ่ายได้อยู่ถ่ายได้ถ่ายได้
ครับ
ทำไมซื้อปืนเยอะจังเลยครับ
ไม่ได้เยอะพี่ก็มีเท่านี้แหละพี่ครับ
ปืนไม่ใช่ปืนพี่ใช่ไหมครับ
ปืนเมียพี่
อ๋อ
ครับไอ้ตรงนี้ยอมรับพี่แค่หน้าบ้านพี่ผมก็กลัวเขาปล้น
ปืนไม่ใช่ปืนเขา
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปืนเมีย ครับ ของปืนเมีย
ครับ
แล้วก็ ไม่ว่ากันไป อันนี้ว่าไปตามหลักฐาน
ได้พี่ได้ตรงนั้นผมยอมรับผมไม่รู้จริงๆพี่
แจ้งให้ทราบครับ
ครับ